โอ้โห วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการไถแบบเต็มระบบที่สุดนะครับ เร็วเนี่ยผมต้องวิ่งเลยนะ แต่ผมต้องจัดให้พี่ชาดูนะว่าไถเต็มระบบแบบเครื่องพังก็มันต้องทำยังไงนะทุกคน
คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคนที่มีรถไถและไม่มีรถไถ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัย มีสาระมั่งไม่มีมั่งก็ดูกันไป สายเขียวควรนั่งจิบน้ำให้ชุ่มคอแล้วดูคลิปผมแบบชิวๆ ดูจบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเราค่อนข้างจะว่างจัดนะวันนี้รถทำงานคันเดียวนะครับเพราะว่า70ยางรั่วแล้วช่างปะไม่อยู่47ก็เพิ่งเจาะหลุมเสร็จนะครับผมก็ให้พี่ชามาคนเดียวนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการไถแบบเต็มระบบที่สุดนะครับเต็มระบบจริงๆทุกคนคอยดูว่าเต็มระบบยังไงนะเพราะเนื้อที่มันค่อนข้างจะเป็นเนินนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ชาไถแบบเต็มระบบก่อนนะว่าแกจะเต็มระบบแค่ไหนนะถ้าแกยังไม่เต็มระบบเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะทำให้มันเต็มระบบนะคือผมอยากเครื่องพังอ่ะเพื่อนๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปซ่อมเลยนะของ95เนี่ยครับ ก็เลยอยากให้เครื่องพังอยากจะยกเครื่องครับพูดง่ายๆนะ เอาครับเดี๋ยวมาดูพี่ชาก่อนว่าเครื่องจะพังที่พี่ชาหรือที่ผมนะถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์นะครับ เอาครับลงไปแล้วพี่ชาลงไปแล้ว ที่ค่อนข้างเป็นเนินนะครับ ไถลงนี้โคตรสุดครับลึกมากๆทุกคน โอ้พี่ชาเกียร์ไหนเนี่ย โอ้ยหัวทิ่มแล้ว เอียงแล้วเอียงแล้ว เอียงใช้ได้นะครับเนื้อที่โอ้ย พี่ชากล้าลงไปได้ไงเนี่ย <laughs> เอ้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูเวลาไถขึ้นนะครับว่าพี่ชาจะเต็มระบบแค่ไหนนะ ขึ้นมาเลยพี่ชา คืออยากเครื่องพังอะครับเพราะว่าเห็นแปลงแบบนี้แล้วมันนะเพื่อนๆผมมันเสี้ยนคันเร่งอะ อยากจะเหยียบไปเครื่องน็อกไปเลยอะครับ เพราะว่ารถมัน10 ปีแล้วครับอยากจะยกเครื่องดูนะทุกคน นี่ครับ อัดขึ้นเนินไปเลยนะ พี่จ้า ขอแบบเต็มระบบหน่อย เอาแบบเต็มระบบหน่อยอัดแต่เครื่องปังไปเลย <laughs> ไป มาดูนะทุกคน เอ้ย เอา นี่นะทุกคนกระต่ายหนึ่งครับขึ้นเนินกระต่ายหนึ่งนะ โอ้ย สุดนะสุดนะ <laughs> โหดจริงโหดจริง โอ้โห เอาแล้วพี่ชาอัดจริงอ่ะทุกคน โอ้ยรอบเกือบ 2,000 2,000 โอ้ โห โหดจริงพี่ชาโหดจริง โอ้ย สุดสุด คลิปนี้เป็นการบ้าพลังนะครับ ไม่ควรลอกเลียนแบบนะทุกคน เวลาไถให้รอบอยู่ประมาณสัก 1,500 ถึง 1,800 พอแล้วครับ เหนื่อยนะ นี่อัดลงเนินครับลงเนิน เบาๆด้วยพี่ชา เร็วเนี่ยผมต้องวิ่งเลยนะ โอ้โห โอ้ยโอ้ย โหด โหดจริงพี่ชาโหดจริง โอ้โหดูนะไปแบบเอียงๆอ่ะ สุดครับทุกคนสุดสุด เต็มระบบเต็มระบบ ผมว่าพี่ชายังไม่เต็มระบบเท่าไหร่นะครับ แต่มันต้องผม แต่ผมต้องจัดให้พี่ชาดูนะว่าไถเต็มระบบแบบเครื่องพังมันต้องทำยังไงนะทุกคน จ้า พี่ชายังไม่เต็มระบบแต่ได้เลยว่าต้องทำแบบนี้เต็มระบบ <laughs> เอาพี่ชาตึกลอง อย่าตึกลอง
อันแบบนี้
เนี่ยอันมาเนี่ย
อ๋อ นี่คือสั้นลาว
มันไอ้แม่
มันเลย
เดี๋ยวพี่ชาเดินแข่งตามไปเลยนะ นี่พี่ยา ต้องใส่แบบนี้ <laughs> เต็มระบบ เอ้ย คืออยากให้เครื่องพังอ่ะทุกคนแต่มันก็ยังไม่พังนะครับ
มันร่มเลยเหรอ
<laughs> อยากได้ปกติ อันนี้ได้คลิป
ร้อน
เอ้ย นี่ครับทุกคนการไถแบบเต็มระบบนะขอแนะนำไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับไม่ควรลอกเลียนแบบเลยนะครับทุกคนขอให้ไถปกติไถกระต่าย1หรือโล4แล้วก็รอบเครื่องประมาณ 1,500 ถึง 1,800 แค่นั้นพอนะครับคลิปนี้คือเรามันว่างนะครับวันนี้เราอยากเครื่องพังแค่นั้นเอง <laughs> เออ น้ำมันนี่ไหมนะจ๊ะพี่จ๊ะ เดี๋ยวไปเอามาไหนเดี๋ยว โอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน